ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Master Best Kung นะครับ และก็อยู่กันในเกม LINE Ranger นะ อ่า และวันนี้ก็ประมาณสัปดาห์ครึ่งนะ ที่ผมหายไป เนื่องจากผมภูมิแพ้นะ ก็ตอนนี้ยังไม่หายดีเท่าไหร่ก็อาจจะได้ยินเสียงซืดๆในคลิปบ้างนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย ก็ผมก็จะเป็นแบบนี้ในทุกช่วงที่ฝนตกนะ ฝนตกผมก็จะมีอาการแบบนี้ขึ้นทุกทีเลย ก็น่ารำคาญพอตัวเลยนะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่า ผมก็จะขอแนะนำ ไอ ดี ใหม่ผมนะนี่ ก็เป็น ไอ ดี เวลตำนานนะ และเกียร์ก็พอใช้ได้นะ เจ็ดดาว สิบสี่ ชิ้นก็โดรันโจเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน ก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาเล่นในลีกมาสสามนะ ว่ามันเป็นยังไง โอเคโอเค ตะกี้มีอาการค้างนิดหน่อยนะ โอเค เราก็ไปดูกันดีกว่าว่ามาสสามเป็นยังไง อ่ะ ผมไม่ได้เข้านานมันอาจจะเกิดการกระตุกสักหน่อยนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ดูด้วย โอเค เราก็ไปดูดีกว่า โอ้โห ผมโดนตีตกล่วงเลยว่ะ คนไทยก็มานะ ดูดิ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามีห้าขนนกนะ ผมก็จะตีทั้งหมด สองครั้งนะ ก็ สองครั้งที่ผมตีก็จะลองดูนะว่ามันไหวไหม แต่วีคนี้ผมน่าจะอยู่มาสามนะ ไม่น่าขึ้นสองได้นะ เพราะว่าโดนตีตกอยู่อย่างเงี้ย อ่า ไปดูกันดีกว่าว่าทีมไหนเราไหวบ้าง ทีมนี้เหรอผมไม่ให้เสียงดีกว่า มีฮิมากับน้องมันอะ โอ้โห ลีกมาส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีนะนี่ ชินจัง ฮิมา ก็จะมีกันเกือบทุก ทุกครั้งนะ ดู ไม่ก็ อันนี้ไหวไหมเนี่ย ไม่กล้าเสี่ยงนะเนี่ย มีไอตัว เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่า ไป ไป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  กดไป ไปนะ กดไป กดไป ไป ไป ก็เล่นในคอมก็ลื่นกว่าในโทรศัพท์ผมเยอะเลยนะ โอเค เราก็แช่เข้าไปนะ บอทฉลาดนะ บอทลีกมานี่ ผมนับถือเลยนะ แม่งโคตรปรมาจารย์เลย แม่งรู้ทันเราทุกอย่างเลย โอ้โห ต้องรีบจบนะ ไม่งั้นเขาอาจจะพลิกกลับมาได้นะ โอเค เจมมืดผมที่ปั้นมาก็โอเคนะ ป่วนในได้ในระดับหนึ่งนะ ถึงเกียร์มันจะยังไม่ค่อยโอเคนะ อ่า พรุ่งนี้ โคลาโบก็จะเข้านะ ผมก็จะมาดูว่าเป็นโคลาโบหรือที่ผมชอบหรือเปล่านะ ถ้าเป็นโคลาโบที่ผมชอบผมก็จะสุ่มตัวนะ แต่ถ้าผมไม่ชอบผมก็อาจจะดูเกียร์ก่อนว่ามันโอเคไหม แต่ที่แน่ๆสุ่มแน่นอนนะ อ่า ตาแรกเราก็ชนะไปแล้วนะ อ่า ก็โอเคนะ เราก็ยังถือว่ายืนไหวนะ แม่ทำไมผมไม่สุ่มเจอแบบพวกพี่อะตอม พี่สุปเอ่อไม่ใช่สุบดิตอ่าพูดผิด ไอดีนี้เจอพี่สุบดิตโดนตบยับเลยอ่า พี่ทีเค พี่ทีเคน่าจะอยู่มาสามไม่ก็มาสองนะ ผมจำไม่ได้อ่ะ เขาอยู่มาสามหรือสองเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ อ่า มาสามหรือสองวะ อืม พี่ทีเคจะใช้เป็นธงญี่ปุ่นนะ ก็พยายามดูธงญี่ปุ่นเอาไว้ ธงญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ไม่น่านะเอ้ย อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า มองผิด อยู่ไหนวะ ไม่น่า หรือเขาอยู่มาสามวะ น่าจะอยู่โอ้ ปรมาจารย์ว่ะ สุดยอด โอ้โห ไม่ต้องใช้ตัวก็อยู่ที่ โอ้โห ตัวลีกมาสเตอร์ทั้งนั้น ไม่ว่าคนไทยคนต่างชาติส่วนมากก็โปรกันนะ ทีมนี้ไหวไหมเนี่ย มีชินจังว่ะ ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ ทีมนี้มีบินไม่เอา ส่วนใหญ่ผมจะตีทีมภาคพื้นนะ ที่ไม่มีตัวบินนะ อ่ะ มีฮิมาตัวเดียวเราน่าจะพอไหวอยู่นะ ก็ไปกันเลย ก็หลีกมาร์ทมันๆนะ โอเค ไป ปล่อยตัวไป ปล่อยตัว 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 ไป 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 เวลาเราปล่อยเราอย่าเพิ่งไปดูอะไรนะ โอเค ไป อ่า คลาริส ผมก็ใช้เกียร์ดีเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ ผมขอแช่เขาไปก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ใช้คิงนะ เอามาปล่อยพวกต้นไม้นะ ก็ตอนแรกผมใช้เป็นอ่าอะไรนะ โคนี่พนันนะ แต่ไม่แม็กนะ โอเคเราก็เอามาตะไปนะ ใช้เป็นโคนี่พนันนะ แต่มันดูแบบมันไม่มี damage อะ แถมมันแบบมันปล่อยช้านะ เพราะมันเพิ่งเวลร้อยสี่สิบ สู้คิงดีกว่านะ คิงดอกไม้ยัดหน้าป้อมอย่างเงี้ยเห็นไหม แถมมี damage ด้วย อ่าผมอาจจะปั้นคิงให้เป็น hyper นะ เพราะมัน เกียร์ผมมันเจ็ดดาวแค่ชิ้นเดียวนะ ของคิงที่ผมใส่เป็นไออะไรวะ คาทาลีโอนาร์ดมั้ง ใช่ป่ะ ครีมครีมหรืออะไรผมมองไม่ออกนะ จำชื่อมันไม่ได้ อ่าอ่าเราได้ขนนกเพิ่มอีกหนึ่งพอดีนะ ถือว่าเป็นโชคดีของเราเลย ก็ไปอีกตาหนึ่งนะ โอ้โห ทีมนี้ เอาเรื่องนะ เราก็คัดทีมตีนะ พยายามจะไม่ให้เสียถ้วยมากที่สุดนะ ก่อนรีลีกรีวันนี้วัน วันพฤหัสนะ ศุกร์เสาร์อีกสองวันนะ เรามีโอกาสที่จะล่วงเพชรหนึ่งได้เยอะเลยนะ ก็พยายาม save save ตัวเองอยู่นะ เพราะว่า หลังจากที่ผมรับ ไอ ดี นี้มาเกียร์ก็ถือว่าค่อนข้างมั่วนะ ก็มาจัดใหม่ก็ เสียเงิน ครึ่งพันนะ เติมบี้รีสุ่มออฟแต่บังเอิญ จุดแลกเปลี่ยนใช้ไม่ได้อีก ผมก็เลยต้องย่อยเกียร์ฟรีไปเพื่อเอาคัมภีร์นะ โอ้โห ทีมนี้จะไหวไหมวะเนี่ย อยากลองว่ะ ผมขอลองทีมนี้นะทุกคน มีแววว่าจะไม่ชนะนะ แต่อยากลอง อยากลองเฉยๆ มันห้าวอะ ไปไปไป เรามีคาริสอยู่เราไม่ต้องกลัวคิริวนะ โอ้ยลืมกด ตื่นเต้นตื่นเต้นกดไม่เป็นจังหวะเลยเว้ย ไป โอ้ยเราโดนเขาเสกเป็นหินนะ เจมมืดก็ค่อนข้างป่วนนะ ผมก็โอเคเลยนะ เลือกปั้นมาแต่ อยากได้ไอ้นี่มากกว่าไออยากปั้นเป็นสล็อตมากกว่านะ สล็อตมันดูป่วนกว่าแต่ถ้า ได้สองตัวเลยก็ดีนะ เอามา combo กัน ไปแล้วก็ไม่กดคูณสองนะ ผมไม่ค่อยชอบกดคูณสองนะ โอเคเขาพัดมาแล้วก็พัดไปนะ โอเคแล้วก็แช่เขาไว้นะ เนี่ยบอทฉลาดมากเลยนะ พอผมจะยิง จรวดไปโอ้โหมัน เฮ้ย เฮ้ยมีโอกาสเขาพลิกกลับมาได้นะเนี่ย ก็โดรันโจผมก็แบกพอควรนะ ถึงตัวมันจะเก่าแต่ผมก็โอเคนะ เลือดร้อยยี่สิบล้านแถม มันค่อนข้างป่วนดัดได้ดีนะ ถ้ามีเกียร์ดีๆใส่ให้มันดัดนี่ ก็เป็นขนมอะนะ เจ็ดบาทสำหรับผมก็เป็นแค่ขนมอะนะ ไอดีตึงๆ ตึงกว่านี้ก็หน้าผมแล้วอะ ไปแล้วก็เรื่อยๆนะ ก็ชนะอยู่แล้วนะ เรายัดหน้าป้อมเขาขนาดนี้ก็ที่เขายังอยู่ได้ก็เพราะมีก๊อปอ่าก๊อบลินนะ โอ้ผมเสียดายอะ ถ้าผมได้รหัสนี้เร็วผมอาจจะสุ่มหากอบลินนะ แล้วมาปั้น อาจจะมาใช้ ใช้แทนคาริสนะ เพราะผมก็มีฮิมายแล้วคาริส อ่ะอะไรเนี่ย กลับไปเพื่ออัปเดตข้อมูล โอ้โห มีอัปเดตเลยเนี่ย ศูนย์จุดแปด เอ็ม บี เหรอ มีอะไรเข้ามาใหม่วะ ขอให้กิวเปิด ขอให้ร้านค้ากิวเปิด ขอให้ร้านค้ากิวเปิดเถอะสาธุเลย อยากเอาคัมภีร์มาสุ่มมากเลย ตัวบินผมตอนนี้ก็ติดเกียร์ดีมากๆนะ ดีถึงดีมากเลยนะ ก็ใส่เน็กไทโบบินของผมก็ดีพอควรเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวในคลังดีกว่านะ เพราะเราก็ตีครบกันแล้วนะ ก็ไปกัน ไปดูกันว่าในคลังผมมีอะไรกันบ้างนะ อ่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นทีมหลักนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าในคลังมีตัวอะไรแม็กนะ เผื่อเป็นคอมโบอะไรอย่างนี้ ก็มีบาวไทเกอร์นะ แชมเปญถือว่านานแล้วนะ อ่ามีโคนี่ ก๊อปนะ มีมูล มูลการบินแสงนะ ก็โอเคผมก็ใช้อยู่นะ เป็นทีมการบินก็ติดเกียร์พอสมควร ก็ไม่ถือว่าดีมากนะ แต่ถือว่าพอใช้เนี่ย ก็ตีพวกหม้อมืดแม็กนี่ก็ตายอยู่นะ อ่า มีฐานอวกาศนี่ผมปั้นมาทำไมก็ไม่รู้นะ รู้สึกเหมือนมันขยะมากเลยนะ ยิงอะไรไม่ค่อยเข้าเลย แต่ตีแรงอยู่นะ ตีสามล้าน ก็ไม่เคยเอาไปลองใช้นะ เพราะว่าลีกมาร์ทไม่กล้าเสี่ยงอะเนาะ อ่า นี่ ขอนำเสนอเอ็ดเวิร์ดเลยนะ โอ้ย ก็ติดเกียร์ดีพอสมควรนะ ก็อยากได้รีออฟนะ อันนี้เป็นลดเวลาคูดาวอา คูดาวเรนเจอร์ใช่ป่ะ ผมก็อาจจะรีเป็นไอ้นี่พลังโจมตีกายนะ ให้มันตีแรงๆ ก็อาจจะตีประมาณสักละสองล้านห้าประมาณนี้นะ ให้มันได้ออฟสี่สี่อ่ะ อ่า อันนี้เป็นออฟลีกอยู่ดีอยู่แล้วนะ อันนี้อาจจะผมจะรีเป็นออฟวิ่งไวนะ ใช้เป็นเคลื่อนที่ไว มีไหม อ่า ความเร็วเคลื่อนที่อ่ะนี่มีอยู่นะ ก็ใช้เป็นความเร็วเคลื่อนที่ให้มันบินเร็วๆนะ อ่าแล้วก็เป็นรถแร่นะอ่าจะไปดูตัวเพิ่มดีกว่ามีอะไรบ้าง อ่ามีเตียวหุยนะ ก็มีลุยยางสองตัวมีบาวแสงนะ อ่า รถขยะนะอ่า มีเห็ดแล้วก็มีตัวตลกนะมีนาเดโกะด้วยนะนี่ แต่ผมก็ไม่รู้จะเอาใส่ทีมไปทำอะไรมันดูมันไม่ค่อยดีนะแต่มันมีเพิ่มแร่ คิดอยู่ว่าผมจะมาแทนตัวอะไรนะ ก็คิดไม่ออกนะ อยากเอามาแทนคิงนะ อืมไม่รู้ว่าจะเอามาแทนคิงหรือเปล่านะแต่ผมว่าคิงมันดีอยู่แล้วนะ ไอ้นี่มันก็เป็นสะท้อนเหมือนไอ้เนี่ย ตัวตลกนะไอ้นี่ก็ สร้างความเสียหายลด ระยะโจมตีก็ทำให้แบบมันยืนกระจุกกันนะ ลดอัตราความแม่นยำ แต่มันดีตรงใช้แร่เพิ่มอ่ะมันเพิ่มเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะมีนี่รีสกิลมีนี่ นักพนันนะผมอาจจะปั้นเป็นตัวต่อไปนะ บาร์บีคิวนะ แปดสิบเก้าแล้วใกล้แล้วนะ มี อ่าบันพีร้อยนะอยู่ในทีมพีร้อยชุดใหญ่ของผมนะมงเนี่ยมงพีร้อย อ่าได้นักบวชลิลิศาสตร์ อืมไม่รู้มันดีป่ะนะก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เลยนะ มีโจมตีครั้งสุดท้ายด้วย เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มความเร็วสร้างความเสียหาย ลดความเร็วโจมตีการเกิด critical พลังโจมตี critical ก็ไว้ปราบตัวแบบ ปราบตัวคีนะ แองโกลมัวชิออน ริวฮาว ตัวตลกอีกสองตัว กบอีกหนึ่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็หมดละ อ่าก็ เราชนะสามตาติดนะวันนี้ อ่ะเดี๋ยวก่อนจบ กิวผมใช้ไปหมดยังไงวันนี้ อ่ะใช้ไปหมดแล้วเว้ย โอ้เสียดายวะไม่มีอะไรให้เพื่อนดูอะ อ่าเกม LINE Ranger ได้ออกพาสมาใหม่นะก็อย่าลืมให้เพื่อนๆฝากอุดหนุนด้วยนะ เหลืออีกสิบ สามสิบห้าวันตอนนี้ผมก็ เวลอะไรแล้ววะ เวลสี่นะ ก็เติมพาร์ทก็จะได้ของดีนะ อ่าสามอ่าเดี๋ยวผมลองนับบี้นะ ก็สองร้อยเก้าสิบเก้านะถ้าผมจะไม่ผิด สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ด หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ ก็ได้ร้อยห้าสิบบี้กบสามตัว ขนลุง อ่า ได้ อ่า เขี้ยว แล้วก็อะไรเนี่ย ที่สุ่มมันก็ไม่ค่อยดีนะ ผมก็ไม่ค่อยชอบนะนี้ ขนนกนะ ก็แบบมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ แต่ผมว่ามันก็คุ้มในระดับ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ สาม เอ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้า ได้แบบ ทุกครั้งที่ได้ สามสิบ คะแนนเมื่อถึงเวลหกร้อย อ๋อ ไหนดูมันมีอะไรให้ได้มั้ง ก็ขยะนะ นี่ที่ผมเติมจะเอาป้อมพิโก้นะ อยากจะดูมันสวยขนาดไหน ก็มันให้เวลามา สามสิบ ตอนนี้เหลือ สามสิบสอง วัน ผมว่าน่าจะทันอยู่นะ กิลวอสี่ครั้ง กิลเลสสิบครั้ง สเปเชียลสเตท ขนนกห้าร้อยชิ้น ก็ผมอาจจะไปปั๊มพวกนี้มานะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนๆดูแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ก็อย่าลืมดูกันเยอะๆนะ เพราะว่าผมหายไปนานมากเลย หลังจากนี้ก็จะเริ่มเริ่มทำนะ ก็ช่วงนี้เป็นโควิดก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะ อ่า ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ไวๆนะ ก็ ผมดูข่าวล่าสุดว่ามันติด หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปไหนก็อย่าลืมปิดแมสด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ